สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับเกมวอร์ซีครับ ซึ่งคุณเห็นไม้แตกเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ามีเพื่อนเปิดทอล์กทอล์กไว้ครับ นะฮะ วันนี้เราก็จะมาโชว์นะฮะ เราจะวิ่งเข้าไปในเมืองครับ เอาครับ เสียงสะท้อน แป๊บ นะฮะ เพื่อนไม่อยู่ โอเคครับ เราจะโชว์วิ่งครับ จะวิ่งให้ไปในเมืองแบบตัวซอมบี้กัดครับ อ๋อ กดชิปนี่คือนั่ง นี่ก็เพิ่งเล่นนะฮะ มา เดี๋ยวเจอ ป๊าครับ ใครไปเชิญหน้ากับซอมบี้ก็โง่ครับ เราจะลองเลยเข้าไปครับ ดูสิครับ จะมีคนช่วยเราไหม ว่าผมวิ่งครับ มาสิ มาสิ ขอลายเส้นนะครับ อือหือ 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 ขอลายเส้นหน่อยครับ อือหือ อือหือ โอ้โห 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 ตายครับ คลิปหน้าโชว์กากนะครับ ทำไมเป็นอย่างนั้นวะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าครับ บาย ข้าจะแดกกัน ข้าจะแดกมัน